ปรุงน้ำซอส นะ แล้วเอาน้ำใส่นิดหน่อย วิธีบ้านๆ ยังไม่ถึงร้านอาหาร ร้านอาหารต้องรอวันที่ 15 วันที่ 15 จะเปิดแล้ว เปิดที่ไฮโดรโปนิกฟาร์มนี่แหละ เปิดที่ฟาร์มบุญเกียรติ อันนี้เราแค่ เราไม่ต้องเติมน้ำเยอะนะอันเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักมันก็ออก แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง โอเค จบ เดี๋ยวเวลาทำร้านอาหารนะผมจะถ่ายคลิปลง ให้ดู บ่อยๆ อันนี้ก็ ทำกิน เฉยๆ <coughs> โอ้ เห็นไหม ผักเหลือง ผัดผักนะผัดแป๊บเดียวพอ ไม่เกิน 7 นาทีนะ ไม่งั้นเดี๋ยว แต่ผักไฮโดรโปนิกเนี่ย ข้อดีคือผักเขาจะไม่ดำ ไม่ดำเลยล่ะ นี่แหละ ราคามันแพง แล้วก็เป็นผักปลอดสารพิษเนี่ยแค่นี้ เอาลงแค่ไม่เกิน5 นาทีถึง7 นาทีนะไม่เกิน10 นาทีอ่ะ พอ อย่าให้เกิน7 นาที เราปรุงรสลงไปแล้วเราปรุงรสลงไปในผักแล้วไม่ต้อง ผัดให้เยอะถ้าผัดเยอะนี่ ผักจะดำแล้วดูไม่น่ากิน เนี่ยได้ละ จบ ได้อาหารแล้ววันนี้โอเคครับสวัสดีครับ